สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนก็สิมาแกงหน่อไม้ใส่ผักอีหลอกแล้วก็ใส่เห็ดโคนให้เบิ่งคือเก่าเด้อจ้ะ บ่มุ่มแกงหน่อไม้ดอกค่ะเพื่อนๆ ของมักนะจ้า นี่ก็นึ่งข้าวเหนียวจ้า นึ่งกินผู้เดียวพอ อเหยาะสินพัฒนานะจ้ะ มา เฮามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ นี่เนาะจ้ะ เห็ดโคนนางน้อยบ้านสวนก็เตรียมไว้แล้วค่ะ มื้อนี้ผ่าเคิ่งเอาค่ะ ผ่าครึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นอันใหญ่ มื้อนี้ใส่บักแข้งนำค่ะ หรือบักเขือพวงนะจ้ะ อันนี้ผักขานะจ้ะ ผักขา อันนี้ผักหวานบ้านค่ะ ถิ่มใส่นำเนาะค่ะ บักพริกก็ได้ตำไว้แล้ว อันนี้ข้าวเบียร์เด้อจ้า หรือข้าวเบือเนาะค่ะ โขลกไว้แล้วค่ะ ใส่บักพริกลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดฟดบอกบอกบอกแล้วค่ะ ทิ้งเห็ดโคนลงไปเลย เนื้อหวานๆ เลยค่ะ เห็ดโคน เดือดบุกๆ แล้วค่ะ น้ำยานางก็สีเขียวพอดี เดี๋ยวนางน้อยฟ้าวปรุงจ้า น้ำปลาแดก บักเขือพวงกับลูกโดด น้ำเปล่า ผงชูรส ข้าวเบือ ซิมจ้า แซ่บค่ะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว แล้วละจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พาเพื่อนๆ ไปกินกับนางน้อยบ้านสวนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงแล้วแล้วล่ะค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นางน้อยบ้านสวนขอตักใส่ถ้วยฮ้อนๆ ไปซดโกโก้กันเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแล้วๆ ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ